สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์คุกกี้รันนะครับ วันนี้เราจะมาล็อกอินเข้าเกมนะครับ ประจำวันที่ 19 ธันวาคมนะครับไปดูกันเลย มาดูกันนะครับ 1 2อันนี้ก็เป็น 6 4 แล้วก็ 5 6 ไง 7 8 9 10 11 12วันนี้ผมได้ 12 เพชรนะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะครับ 12 เพชรสำหรับผมนะเพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ได้ติดตาม live stream ของผมเมื่อประมาณทุ่ม 2 ทุ่มที่ผ่านมานะครับ ของวันที่ 18 เนี่ย ก็ขออภัยด้วยเนาะที่ ระหว่าง live stream เกิด ไลฟ์สดเป็นออฟไลน์ เพราะว่าเนื่องจาก ไลฟ์สดมันหลุด ก็เพื่อนๆผมเคยบอกกับเพื่อนๆไปหลายครั้งนะครับ เพื่อนๆคงทราบมันดีว่าเน็ตบ้านผมมันไม่แรง เวลาเอามาไลฟ์สดเนี่ย มันจะมีอาการหลุดอะไรบ้าง แล้วก็ติดติดขัดขัดอะไรบ้างนะครับ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ช่วงนี้นะครับ ผมจะไม่ live stream บ่อยๆแล้วนะครับ นานๆผมจะ live stream ทีแล้วนะครับ เพราะว่าบางทีถ้ามาไลฟ์สดบ่อยๆเนี่ย บางทีผมก็เบื่อนะไลฟ์หลุดเนี่ย มันน่าเบื่อไง ผมก็เลย ตั้งเป้าไว้ว่าผมจะไลฟ์สดนานๆทีเขาไลฟ์สดดีกว่า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ขอมาว่าพี่วันนี้ไลฟ์สดนะครับ ผมอยากเห็นพี่ไลฟ์สด เพราะฉะนั้นไม่ต้องขอมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมนานๆทีผมจะไลฟ์สดที ก็ขึ้นอยู่กับผมว่าผมจะมาไลฟ์วันไหนก็รอติดตามเอากันแล้วกันเนาะนะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะอัดเป็นคลิปแล้วก็อัพลง YouTube มากกว่าไง ผมจะไม่ค่อยมานั่งไลฟ์สดหรอกนะครับ ก็เอามีคนทักมา ก็เอาไว้เท่านี้กันเนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะว่าเพื่อนๆได้กี่เพชรนะครับ ก็ไว้เท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ